ทุกอย่างให้เต็มที่เลยลูก
Fully everything.
ก็ไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาพร้อมกันนะทุก
Not grasping towards grasping.
อย่างทุกอย่างอย่าวกทำมาในตัวเองนี่
Đừng có quay
ทุกอย่างมันจะได้ล้างพร้อมกันไปลูก
như thế thì rửa đồng thời.
ไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอามันจะได้
Không lấy thì không lấy, cả lấy cả không lấy.
คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วย กัน
Như thế thì rửa đồng giải, tỏa rút giải thoát hết rồi.
อย่าแค่เลย อย่าแค่เลย
Đừng giới hạn. Đừng giới hạn.
ไม่เอาก็อย่าแค่ไม่เอา เลย
Không lấy thì cũng đừng chỉ giới hạn không lấy.
ไม่ก็อย่าแค่ไม่สิ ลูกถ้าไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่
Không thì cũng đừng chỉ giới hạn không.
ไม่
Nếu không thì hãy không cả không cả không không.
อย่าแค่ไม่เลยนะ
Đừng chỉ giới hạn không.
แต่แค่ไม่มันก็ แค่ไม่ไม่แหละ
Nếu mà giới hạn không thì tắc nghẽn ở không.
อย่าแค่เลย
Đừng giới hạn.
ไม่เอาก็อย่าแค่ไม่เอาสิ
Không lấy thì cũng đừng giới hạn không lấy thôi.
ถ้าไม่เอา ก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาแล้วหมดตัวหมด บาน
Không lấy cả lấy cả không lấy, hết nụ hết nở.
หมดติดหมดหลุดเลย
Hết dính hết thoát luôn.
หมดติดหมดหลุด เลย
Hết dính hết thoát luôn.
หมดติดหมดหลุดเลยลูก
Hết dính hết thoát.
อย่าข้างเดียวดิ
Đừng chỉ một bên.
สรุปพอมาเลยทั้งสองอย่างอ่ะ
Một thứ.
ทำไมลูกก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่มันแล้วมันจะไม่เหลือไง
Nếu mà không thì cũng hãy không không cả không không, như thế thì không dư sót.
ลูก ไม่เหลือตัณหาในการคอยไม่ ไม่ไม่
Không dư sót tham ái trong sự đi cố không cố không không.
มันจะได้จบไอ้ตัวตัณหา ปฏิบัติ
Thì kết thúc cái tham ái
ตัณหาในการคอยไม่ไม่ไม่
tham ái trong sự đi cố,
ตัณหาในการคอยยึดไม่ยึด
tham ái trong sự đi cố cố,
ตัณหาในการคอยปล่อยไม่ปล่อย ตัณหาในการคอยวาง
tham ái trong sự đi cố buông cố không buông,
ไม่วางเรียกว่าตัณหา ปฏิบัติ
tham ái trong sự đi cố đặt cố không,
ตัณหาบำเพ็ญ
thế gọi là tham ái tu luyện.
มันจะ ได้จบตัวตัณหาปฏิบัติ ลูก
Như thế thì kết thúc cái tham ái
มันจะได้ไม่เป็นทั้งอริยะไม่เป็นทั้งปุถุชน
thế thì vừa không là người giới tục vừa không là
มันจะได้ไม่เป็นทั้งเป็นทั้งไม่เป็น
như thế thì không là
ไม่เป็นมันทั้งเป็นทั้งไม่เป็น
không là cả là cả không là.
มันจะได้ไม่เป็นมันทั้งเป็นทั้งไม่เป็น
Thế thì không là cả là cả không là.
อย่าแค่ไม่เลยลูกถ้า ไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Đừng chỉ giới hạn không cả không cả không không.
มันจะได้ไม่เหลือทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Như thế thì không dư sót cả không cả không không.
ลูก ไม่อย่างนั้นจะเรียกว่าจบมันทั้งตัวจบจบมันทั้งตัวไม่จบทำไมเล่า
Như thế thì sao lại gọi là kết thúc cả cái kết thúc cả cái không kết thúc?
ไม่เหลือตัวไม่เหลือบาน
Không dư sót đủ, không dư sót đầu.
จะได้โดยนิพพานโปรด
Như thế thì thẳng tới niết bàn
ตลอด กาลไปสิ
lấy rồi.
ได้ดับล้างว่างล้างตลอดกาลไปส
Đi dập nát rửa, trống không rửa mãi mãi luôn đi.
ิ มองไปตรงไหนก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ แหละ
Nhìn đến chỗ nào thì cũng thấy không cả không cả không
ไม่ใช่มอง อยู่แค่มองเอ้ยตา เวียนตากรรมเอ้ย
nhìn giới hạn.
ดูไปตรงไหนก็ไหม้ มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปที่ล้างตัวดูไปด้วย
Liếc đến chỗ nào thì cũng thấy không cả không cả không.
ดับล้างตัวดูไปด้วย
Thế thì rửa cái gì? Dập tắt rửa cái gì?
นั่นแหละมัน จะได้โปรด จะได้เป็นเนื้อหาโปรด จริงๆไม่ใช่ดูอะไรใน
Thì là vô tùy tế độ Phật tử.
ดู อยู่เอ้ยตา
Không còn là
เวียนตากรรมเอ้ย
còn là nhìn đến, vẫn còn là mắt nghiệp, vẫn còn là đi
หมดแต่ตาเวรตากรรมตาวิบากนี่เนี่ยหู เวรหูกรรมหูวิบากนี่
vẫn còn là mắt duyên, mắt nghiệp, mắt nghiệp chướng.
ไม่ดับล้างไปด้วย ทุกอย่างละมันก็ ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนั่นแหละมันจะ
Mọi thứ không cả không cả không không cùng nhau.
ได้ จบทั้งตัวจบไม่จบไปด้วยกัน ยุติทั้งตัว
Cái kết thúc cả cái không kết thúc cùng nhau.
ยุติตัวไม่ยุติไปด้วย กัน
Dừng cả cái dừng, dừng cả cái không dừng cùng.
สังสารวัฏเนี่ยจบช่วยอย่าง เดียวไม่มี
Cái luân hồi này chỉ kết thúc giúp nhau mà thôi, không có nhiệm vụ đi thúc đẩy,
หน้าที่ไปส่ง เสริมมัน ไม่มี หน้าที่จะไปต่อไปเติมไป เพิ่มไปลดอะไรทั้งนั้นแหละ
không có nhiệm vụ đi gia tăng, đi làm trầm trọng thêm cái gì.
ยุติแม้กระทั่งตัวยุติเองช่วยกัน อยู่อย่างนี้
Dừng ngay cả chính cái dừng như thế.
ก็สะเองเลยสิ ไม่อะลูกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไหม้เรื่อยๆสะ
Hãy tự mình đi, không, không cả không cả không không liên tục.
เองเรื่อยๆหน่อย
Hãy tự mình liên tục.
มันจะได้หมดเบื้องหน้าเบื้องหลัง หมดเบื้องกลาง
Như thế thì hết phía đằng trước, đằng sau, hết cả ở giữa.
มันจะได้ดับล้างพร้อมกัน ทั้งหมดเลยลูก
Thế thì dập tắt lửa đồng thời hết.
สะเองเลยสิ ไม่อะลูก
Hãy tự mình đi, không.
สะเองเลยสิ
Hãy tự mình đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
นี่แหละอนุสติเรื่อยๆดิสะเองสะเอง
Liên tục tự mình, tự mình.
สะเองเลยสิ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Tự mình đi. Không cả không cả không không.
เรียกว่าตัดมันทั้งตัวตัดตัวไม่ตัดนั่นแหละยุติมัน
Gọi là cắt cả cắt cả cái không cắt.
ทั้งตัวยุติ ตัวไม่ยุตินั่นแหละ คัดเอาเลย
Dừng cả cái dừng, dừng cả không dừng.
อย่ามัวแต่ไปจับชายสวิตอะไรมากมายอยู่ แล้ว
Còn ám ảnh
เสีย
nắm bắt ở chỗ công tắc cái gì?
เวลา มัวแต่สมุทัยในขณะจิตอยู่
Nó còn ám ảnh nhân khổ trong khoảnh khắc tâm.
มันจะจิตแบบนั้นแบบนี้อะไรอยู่แล้ว ก็ไม่
Còn ám ảnh tâm kiểu này, tâm kiểu nọ cái gì?
สิ
Hãy không luôn.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันหมดแหละทุก อย่างลูก
Không cả không cả không không giống nhau hết mọi thứ.
ไม่ได้ดับล้างกันไปไม่ มัวแต่กรรมตัวเว้นไม่มัวแต่กรรมตัวเว้น
Thế thì dập tắt rửa đi. Không ám ảnh cái duyên cái nghiệp, không ám ảnh.
ไม่ต้องเสียดายจิตไม่ ต้องเสียดายตัวรู้ตัวเห็น
Không cần tiếc tâm, không cần tiếc cái biết cái thấy,
ไม่ต้องเสียดาย นะคิดไม่คิด
không cần tiếc nghĩ không nghĩ,
นึกไม่นึก
nhớ không nhớ,
จำไม่จำ
ghi nhớ không ghi nhớ, biết không biết, thấy không thấy,
รู้ไม่รู้ เห็นไม่ต้องไปเสียดายลูก นะ
không cần tiếc đâu.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่มันก็ ดับล้าง
Không cả không cả không không, nó sẽ dập tắt rửa cho rồi,
ธาตุดับล้างขันธ์พร้อมกันไปอยู่แล้ว
nó đã dập tắt rửa cho rồi.
ต่อไปมันใช้ธาตุใช้ ขันธ์ใช้จิตใช้
Về sau thì lại sử dụng uẩn, sử dụng tâm,
กายใช้ ปากใช้วาจา
sử dụng thân, sử dụng miệng, sử dụng lời nói.
มันจะได้ใช้แบบไม่มีเยื่อใยไม่มีความอะไรวอนไม่มีห่วง
Thế thì sử dụng có sự vấn vương, không có sự lo lắng.
ใช้แล้วแล้วไป
Sử dụng xong rồi qua đi.
ใช้ไม่เอาใช้ มันลอยเปิดไปอีกรู้เปิดมา เต็มที่รู้ก็ต้องสรุป
Hãy vượt ngoài mở ra mở ra tuyệt đối,
ล้างสรุปไป ด้วยมันจะได้
rồi kết luận rửa, kết luận rửa,
เปิดลอยเปิดไปอีกมันมีขอบเขตไป
mở vượt ngoài mở
ว่างล้างนี่มันไม่มี ขอบเขตไร้ร่องรอยล้างนี่
trống không rửa này nó không có giới hạn,
มันก็ไม่มี ขอบเขต
vắng dấu vết rửa này nó không có giới hạn.
เวลาเปิดอายตนะเปิดอินทรีย์ออก
Khi mà mở căn giác quan
ไปก็สรุปล้างไปด้วยดิ
nó sẽ được rửa sạch,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาไปด้วย
không lấy cả lấy cả không lấy, đi cùng nhau.
กัน อินทรีย์จะได้ไม่อยู่แค่อินทรีย์อายตนะมัน
Căn như thế thì không giới hạn ở căn,
จะได้ไม่อยู่แค่อายตนะ
giác quan không giới hạn ở giác quan,
เปิดมันก็จะได้ไม่อยู่แค่เปิดไง
mở như thế không giới hạn ở mở,
มันกลายเป็นไม่มีขอบเขต ล้างไป
nó trở thành không có giới hạn, rửa đi,
หรือเรียกว่าว่างล้างไปนั่นเอง
chính gọi là trống không.
แล้วก็ สรุปไปด้วย
Hãy kết luận cùng nữa,
เนื้อหาตรัสรู้สรุปไปด้วย เนื้อหามหา
cốt tủy giác ngộ kết luận đi cùng nữa.
กรุณาสรุปไปด้วย แต่ละประโยคมันก็มหากรุณาในประโยคเองเท่านั้น
Mỗi một câu
แหละ
thì đã là đại từ bi trong chính câu rồi.
แต่ละประโยคมันก็เป็นประโยคที่มันสรุปกันในประโยคเองเท่านั้น
Mỗi một câu là câu mà bỏ trong chính câu rồi.
สิ่งที่ให้ไปนี่มันเอาไป มันเอาไม่ได้หรอก
Cái gì mà cho nó là cái thứ mà lấy không được đâu.
เรียกว่าดับล้างให้ว่าง ล้างให้แต่ละประโยค
Gọi là dập tắt rửa cho, trống không rửa cho.
เนี่ย มันเอา ไปไม่ได้หรอกสิ่งที่ให้ไปเนี่ย
Những câu lấy không được, những cái thứ mà cho này
มันเอาไปไม่ได้
lấy đem đi không được.
ฟังแล้วมันก็มีแต่ดับล้าง ไปว่างล้างไปไร้ร่องรอยล้างไป
Nghe rồi chỉ có mỗi là dập tắt rửa đi, trống không rửa đi, vắng dấu vết rửa,
มันเอาไม่ ได้หรอกแต่ละประโยคเนี่ย
lấy không được mỗi một câu ấy.
เพราะมันเป็นประโยคที่มันสลาย ประโยคเองเป็น
Bởi vì nó là cái câu mà giải thể chính câu,
ประโยคที่มันล้างประโยคเองเป็น ประโยคที่มันเอา
nó là câu mà rửa chính câu,
ไม่เอากันในประโยคมัน เอง
nó là câu mà không lấy trong chính câu.
ฉะนั้นไม่สามารถจะเอาไปได้
Vì thế không thể nào lấy được.
อย่างไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาเนี่
Như là không lấy cả lấy cả không lấy,
ยมันจะเอาไป ได้ยังไงเล่า
làm sao mà lấy được?
ดำริขึ้นมามันก็ สลายเรียบร้อย
Khi mà tác ý lên thì nó sẽ giải thể hoàn tất rồi, giải thể xong rồi.
ล้างเรียบร้อย คลายทิ้งหลุดทิ้งก็เรียบร้อย คลายทิ้งคลายก็
Nó đã giải tỏa bỏ, giải thoát bỏ xong.
เรียบร้อยหลุดทิ้ง หลุดก็เรียบร้อยดำริขึ้นมาเมื่อ ตอนไหนก็ตาม
Khi mà tác ý lên, lúc nào đi chăng nữa,
มันก็คลายทิ้งคลายก็ เรียบร้อย หลุดทิ้งหลุดก็เรียบร้อย
nó đã giải tỏa
มันเอาไม่ได้ลูก
bỏ giải tỏa xong rồi, nó giải thoát bỏ giải thoát xong rồi.
มันเป็น ประโยคที่มันตรัสรู้กันในประโยคเอง
Nó là câu mà giác ngộ trong chính câu.
ทั้งตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยกันในประโยคนั่นเอง
Nó là câu mà giác ngộ giúp trong chính câu.
ถึงจะไปนุสติมันก็เป็นนุสติที่มันล้างตัวนุสติ เองนุสติที่มัน
Khi mà đem đi niệm thì nó là niệm mà rửa chính niệm,
ทิ้งกันในตัวนุสติเอง มัน เอาไม่ได้มันเอา
niệm mà kết thúc trong chính niệm, lấy không được.
ไปยึดไปครองไม่ได้ลูก มันเอาไปยึดไปติดไม่ได้มันไม่สามารถจะเอาไปเป็นสังสารวัฏ
Mọi câu lấy không được.
ได้ ลูก
Không thể nào lấy để trở thành luân hồi được.
มันไม่เหมือนคำสอนอย่าง อื่น
Nó không giống như những lời dạy khác.
ไอ้คำเสี่ยมคำสอนน่ะมัน ก็เอาไปยึดเอาไปเป็นสังสารวัฏ
Những cái lời dạy
ได้
lấy để dính mắc để trở thành luân hồi được.
แต่อะไรเนี่ยมันเลิกขึ้นมา
Nhưng mà ở đây, khi mà nghĩ đến, nó sẽ giải tỏa bỏ giải tỏa ngay.
ทีไรมัน ก็คลายทิ้งคลายทุกที โยกไหนนุสติขึ้นมามันก็ทิ้งตัวทิ้งเอง
Câu nào niệm lên
ทุกที
thì nó sẽ bỏ chính cái bỏ ngay.
คลายทิ้งตัวคลายเอง ทุกทีเลย
Giải tỏa bỏ cái giải tỏa ngay lập tức.
มันเอาไม่ได้ พอไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้ง ไม่เกี่ยว
Mà không liên quan thì không liên quan, cả liên quan cả không liên quan.
นั่นแหละลูก ไม่เกี่ยวมันก็ทิ้งตัวไม่เกี่ยวเอง
Không liên quan bỏ chính cái không liên quan.
มันเอาไม่ได้
Lấy không được.
จะทิ้งก็ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
Nếu mà bỏ thì bỏ cả cái bỏ và cái không bỏ.
มันจะ ได้หมดตัณหาไปคอยทิ้ง ไปคอยไม่ทิ้ง
Như thế thì hết tham ái trong sự đi cố bỏ, đi cố không bỏ.
มันจะได้จบตัวหลง ปฏิบัติ
Như thế thì kết thúc cái ảo tưởng thực hành.
จะจบจิตเป็นจบโลตุจบตัวหลงปฏิบัติเป็น
Như thế thì kết thúc tâm được. Kết thúc cái ảo tưởng thực hành được.
แต่ถ้าไปคอยทิ้ง คอยไม่ทิ้งอย่าง
Nhưng nếu mà đi cố bỏ, cố không bỏ
นี้มันยังเป็นตัวตัณหา ปฏิบัติอยู่มันยังเป็นตัณหาปฏิบัติอยู่
thì vẫn còn là cái tham ái thực hành. Nó vẫn còn là tham ái thực hành.
มันยังไม่มันไม่จบไงมันไม่จบจิตมัน
Nó vẫn không kết thúc, nó vẫn không kết thúc tâm.
ไม่จบตัวจบซะเองนั่นแหละแล้วมันไม่จบจิต
Nó không kết thúc chính cái kết thúc thì nó không kết thúc tâm.
มันมีตัณหาในการไปคอยจบไป คอยจบมันก็เลย
Nó có tham ái trong sự đi cố kết thúc, cố không kết thúc.
ไม่จบตัวจบเอง
Vì thế mà mới không kết thúc chính cái kết thúc.
มันไม่จบ จิต ถ้าสละก็สละมันทั้งตัว สละสละ
Nếu mà xả ly thì hãy xả ly cả cái xả ly, xả ly cả cái không xả ly.
มันทั้งตัวไม่สละอะไร มันจะได้หมดตัณหาในการที่จะไป คอยสละ
Như thế thì hết tham ái trong cái sự đi cố xả ly, cố không xả ly.
ไม่สละอะไร ละก็ละมันทั้งตัวละตัวไม่ละนี่
Nếu mà từ bỏ thì từ bỏ cả cái từ bỏ và cái không từ bỏ.
แหละ มันจะได้ไม่เป็นตัณหาไป คอยละไม่ละอะไร
Như thế thì không là tham ái trong sự đi cố từ bỏ, cố không từ bỏ.
นั่นแหละพระเองเลย ที่ไหม้
Như thế,
มันทั้งไหม้ไม่ไหม้ลูก
tự mình đi không? Không cả không cả không không.
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Không cả không cả không không.
แล้ว มันจะหมดตัณหาในการไปไขว่ ไหม้ไม่ไหม้
Và rồi nó sẽ hết tham ái trong sự đi cố không cố không không.
มันจะไม่เป็นตัณหาในการไป ไขว่ไหม้ไม่
Như thế thì không là tham ái trong sự đi cố không cố không không
ไหม้อะไร ถ้าไหม้ก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้ง ไม่ไหม้นั่นแหละ
Nếu mà không thì hãy không cả không cả không không.
มันจะได้ไม่เหลือทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
Như thế thì không dư sót cả không cả không không.